คุณผู้ชมคะหมอบีค่ะออกมาเผยนะคะว่ามีอีกหนึ่งตัวละครที่กุมความลับทุกอย่างในคดีแตงโมค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการเผยตัวนะคะจากกรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์เป็นภาพลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนค่ะซึ่งเป็นภาพของหญิงสาวที่ใส่ชุดคล้ายกับแตงโมนะคะที่ยืนอยู่บนอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทเนาะพร้อมกับมีการจับผิดหลายๆจุดนะคะว่าหญิงสาวในภาพบนเรือดังกล่าวเนี่ยใช่แตงโมจริงหรือเปล่าแล้วก็หรือว่ามันเป็นเพียงแค่การเรียกกระแสหรือว่าสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาเท่านั้นนะคะต่อมาทางด้านของเบิร์ดค่ะแฟนของแตงโมนะคะเขาก็ลงคลิปที่แตงโมเนี่ยขณะใส่ชุดว่ายน้ำทำให้ชาวเน็ตค่ะมั่นใจไปอีกนะคะว่าไม่ใช่แตงโมอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าสัดส่วนรูปร่างที่เอ่ออย่างที่เราเห็นรูปแชร์ออกไปเนี่ยมันไม่เหมือนกับแตงโมอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะเพราะว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนอกจากนี้ค่ะทางด้านของแม่แตงโมเองนะคะก็ได้ออกมาบอกว่าแม่เนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นแตงโมเพราะว่าภาพแบบนี้เนี่ยใครๆก็ทำขึ้นมาได้นั่นเองค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของหมอบีทูตสื่อวิญญาณค่ะเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม อี พี ห้าสิบสี่นะคะออกอากาศเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะโลกออนไลน์เนี่ย ขณะนี้ต้องบอกว่าพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่หมอบีเนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเกี่ยวกับคดีแตงโมค่ะโดยหมอบีเนี่ยเขาเผยว่าเออเผยเป็นในๆนะคะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยบุคคลที่รับรู้เรื่องบนเรือขณะที่แตงโมตกน้ำเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ห้าคนที่อยู่บนเรือนะคะอย่างเช่นปอโรเบิร์ตจ๊อบกติกแล้วก็แซนที่เรารู้ๆกันใช่ไหมคะห้าคนแต่ยังมีอีกหนึ่งคนค่ะซึ่งยังไม่เคยไปปรากฏหรือว่าเปิดเผยตัวที่ไหนเลยนั่นก็คือเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์คนหนึ่งค่ะซึ่งคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญนะคะเพราะว่าได้มีการกุมความลับบางอย่างเอาไว้แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ยอมออกมาให้ข้อมูลอะไรเลยเพราะว่ามีคนเตือนไว้ว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวคนจะหาว่าหิวแสงหรือไม่ก็อาจจะเดือดร้อนได้งานนี้ค่ะก็ได้มีการเปิดใบหน้าเปิดชื่อของบุคคลไอ้บุคคลนี้ด้วยนะคะในรายการทำให้คนดูบางส่วนค่ะเขาก็ไม่พอใจนะคะเพราะกลัวว่าช่างภาพคนนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายจากคนที่ทำความผิดนะคะอีกบางอีกบางส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันข้อมูลนี้เนี่ยมันน่าจะเชื่อถือได้นะเพราะว่าได้ยินมาว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยมีนักเล่นกล้องไปถ่ายภาพด้วยแต่ว่าในบนเรือเขาก็ไปถ่ายรูปเล่นให้ตามดารงดาราตามภาษาทั่วไปนะคะแต่ว่าไม่ปรากฏช่างภาพเลยนั่นเองค่ะหลายๆคนก็อ่ามาเริ่มมีมูลเข้ามาแล้วนะคะซึ่งก็คาดได้ว่ามันก็น่าจะไม่ใช่มีแค่ห้าคนบนเรือค่ะเพราะว่าที่รูปที่ออกมาเนี่ยก็คงจะไม่ได้ถ่ายกันเองนะคะหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้ค่ะเอาเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม